Autonomy is an illusion.
Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายคนคงเล่นเกม League of Legends Wild Rift เป็นอยู่ใช่ไหมนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาอ่าน patch note Wild Rift 4.4d กันมาดูกันว่าใน patch นี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปดีใหม่ออกมาเรื่อยด้วยนะครับ แล้วก็สปอนเซอร์ที่น่ารักของเราครับกับ
หากคุณต้องการเติมเกมแบบสุดคุ้มจากค่าย Riot ทั้ง Wild Rift League of Legends Valorant หรือเกมชั้นนำมากมาย วันนี้ผมขอแนะนำตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้1ล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richmanshop กับการเติมเงินด้วยระบบ Official แอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ใครสนใจแอดไลน์ได้ที่ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดข้างหน้านะ ของแท้ของดีต้องมีผู้ติดตาม 400,000 คนขึ้นไป หรือเติมบนเว็บไซต์ง่ายๆที่ www.richmanshop.com กดได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป และอย่าพลาดอัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ที่แฟนเพจ Richmanshop เติมเกมราคาถูกและ IG Richmanshop นะครับ วิธีการเติมก็ง่ายแสนง่าย เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ เลือกเกมที่อยากเติม กรอก Riot ID ให้เรียบร้อย เลือกแพ็กเกจที่ต้องการ และจ่ายเงินได้ทันที สะดวกสบายทั้งการโอนธนาคาร บัตรเครดิต หรือ True Money เพียงเท่านี้ก็เติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติม ตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้1ล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richmanshop ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ
แล้วก็แว่น Ophtus นะครับผมแว่นกันแสงสีฟ้าที่สามารถกันแสงสีฟ้าได้จากการใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับใครสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป อย่าลืมใช้โค้ด Jinzwaru เพื่อรับส่วนลดสุดพิเศษจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับ กับแก๊งครับแพลตฟอร์มสำหรับเราสตรีมเมอร์นะครับผมใครสนใจสามารถสนับสนุน Jinzwaru ได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ เอาละครับผมเดี๋ยวเรามาอ่าน patch note Wild Rift 4.4d กันนะครับมาดูว่าใน patch นี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ตัวของอีเวนต์ใหม่นะครับผมที่มีการเพิ่มมาก็คือตัวของ New Year Fruit นะครับจะเริ่มต้นในวันที่ 29 ธันวาคมตอน 7 โมงเช้าเป็นต้นไปครับแล้วก็โหมดเกมนะครับผมก็จะมีการเพิ่มเข้ามานะครับโหมดแรกก็คือตัวของ Ultra Rapid Fire หรือว่า Earth นะครับผมก็จะเปิดเล่นในวันที่ 29 ธันวาคมตอน 7 โมงเช้าต้นไปนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับเป็นโหมด Ultimate Spellbook นะครับผมหรือว่า USB นะก็จะเปิดให้เล่นในวันที่ 5 มกราคมตอน 7 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับต่อไปนะครับผมเป็นในส่วนของการเปลี่ยนแปลงแชมเปี้ยนนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามีตัวอะไรบ้างนะเริ่มต้นที่การ buff กันก่อนเลยครับแชมเปี้ยนตัวแรกนะครับนั่นคือเทเรแมร์ครับผู้พัฒนาบอกว่าใน rank สูงๆเนี่ยเทเรแมร์ทำหน้าที่ได้ไม่ดีเลยนะครับดังนั้นจึงมีการ buff ให้เก่งมากยิ่งขึ้นใน patch นี้ครับ skill ที่2นะครับผม slow เพิ่มขึ้นอีก 10%ในทุกเลเวลเลยล่ะครับ แล้วก็ skill ที่ 3 นะครับ cooldown ลดลง 1 วินาทีทุกเลเวลครับ แล้วก็ความเสียหายในตัวของ base พื้นฐานยังคงเท่าเดิมนะครับ แต่ว่าโบนัสจาก 130 เพิ่มขึ้นไป 135%นั่นเองครับ คาซิก ตอนนี้พัฒนาจะให้คาซิกนั้นเก่งมากยิ่งขึ้นนะ โดยการ buff ตัวของ skill passive ครับ skill passive นะครับผมความเสียหายนะครับจากปกติ 6 หน่วยนะครับผมจะกลายไปเป็น 10 หน่วยนะครับ แล้วก็ตัวของโบนัสของพลังโจมตีเนี่ยจากปกติ 40%เพิ่มขึ้นเป็น 50%นั่นเองครับ ต่อไปนะครับผมเป็นอามูมูครับผู้พัฒนาบอกว่าตัวของอามูมูนะครับผมในตัวของ jungle นั้นยังไม่เก่งพอครับก็ต้อง มีการ buff ให้เก่งขึ้นซึ่งเป็นอะไรที่สมควรมากๆเลยละครับ skill ที่1นะครับผม cooldown ลดลง 2 วินาทีในทุกเลเวลเลยนะครับแล้วก็ skill ที่3นะครับผมความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 20 หน่วยในทุกเลเวลแต่ว่าอัตราส่วนพลังเวทยังบวก 50% เหมือนเดิมนะครับต่อไปนะครับเป็นตัวของมอลไฟมอลไฟนะครับสายเวทเนี่ยเป็นสายที่ผู้เล่นเนี่ยเล่นเยอะอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าตัวของสายแทงนั้นยังไม่เก่งดังนั้นจะมีการ buff สายแทงให้เก่งมากยิ่งขึ้นครับ skill passive นะครับโล่ป้องกันจากปกติ 9% ของพลังชีวิตสูงสุดนะครับกลายเป็น 11% แล้วครับแล้วก็ตัวของ skill ที่3นะครับโบนัสเกราะแบบติดตัวเพิ่มขึ้นอีก 5% ในทุกเลเวลครับแล้วก็ความเสียหายของการโจมตีเสริมพลังครั้งแรกนะครับ damage ต้นยังคงเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าในส่วนของบวกเปอร์เซ็นต์ของเกราะเนี่ยจากปกติ 20%เพิ่มขึ้นเป็น 30%ครับแล้วก็ความเสียหายจากการโจมตีครั้งถัดไปนะครับ damage ต้นยังคงเท่าเดิมครับแต่ว่าในส่วนของการบวกเปอร์เซ็นต์ของเกราะเพิ่มขึ้นอีก 5% เป็น 15% นั่นเองครับต่อไปเป็นตัวของเออร์กอตครับเออร์กอตนะครับผมมีการ buff ให้เก่งมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าต้องเข้าใกล้ตัวฝั่งตรงข้ามนะครับผมดังนั้นก็มีการ buff นั่นเองนะ skill ที่3นะครับผม cooldown ลดลง 1 วินาทีทุกเลเวลครับแล้วก็โล่ป้องกันนะครับมีการเพิ่มขึ้นอีก 10 หน่วยในทุกเลเวลครับแล้วก็ skill ultimate นะครับผม cooldown มีการปรับลดลงในทุกเลเวลครับยกเว้นเลเวลสุดท้ายนะซามิร่าซามิร่านะครับผมเก่งมากนะครับผมในช่วงต้นนะหลังจากที่ได้ตัวของไอเทมมาชิ้นแรกเนี่ยก็เริ่มเก่งแล้วนะครับแต่ว่าในช่วงกลางแล้วท้ายเกมเนี่ยไม่เก่งเลยนะครับดังนั้นจะมีการ buff ให้เก่งมากยิ่งขึ้นครับค่าสถานะพื้นฐานครับเกราะต่อเลเวลจากปกติ 3.9 หน่วยเพิ่มขึ้นกลายเป็น 4.5 หน่วยครับแล้วก็ต้านทานเวทต่อเลเวล 0.8 หน่วยกลายเป็น 1 หน่วยครับแล้วก็ skill ที่1นะครับผมความเสียหายเพิ่มขึ้น 5 หน่วยในทุกเลเวลครับแล้วก็ในส่วนของการบวกเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 5%ในทุกเลเวลเลยล่ะครับแล้วตัวละครสุดท้ายนะครับผมที่มีการ buff ใน patch นี้นะครับนั่นก็คือตัวของไปครับ skill ที่3นะครับผมมีการ buff ในส่วนของ damage ในช่วงเลเวลท้ายๆครับแต่ว่าในส่วนของโบนัสพลังโจมตียังคงเท่าเดิมนะแล้วก็ skill ultimate นะครับตัวของไปนะครับถ้าเกิดใช้งานตัว ulti เนี่ยถ้าเกิดว่ามีเพื่อนร่วมทีมนะครับผมให้ความช่วยเหลือในการจัดการศัตรูเนี่ยหรือว่าสังหารศัตรูในระหว่างที่เป็นตัว X เนี่ยจาก 140% เพิ่มขึ้นเป็น 160% เลยนะครับผมตัวของทองที่ได้รับนะดูส่วนของ buff แล้วทีนี้เรามาดูในส่วนของการ nerf กันบ้างครับตัวแรกที่มีการ nerf นะครับนั่นคืออาร์ท็อกครับอาร์ท็อกนะครับผมเป็นตัวละครที่เล่นป่าได้เก่งมากๆนะครับดังนั้นก็มีการ nerf ป่าแบบง่ายๆเลยครับ skill passive นะครับความเสียหายแก่ monster สัตว์ป่าเหลือ 70%ครับฟาร์มป่ายากขึ้นเล็กน้อยนั่นเองนะฟิดโดสติ๊กฟิดโดสติ๊กนะครับตอนนี้ค่อนข้างเก่งมากๆนะครับดังนั้นก็มีการ nerf ไปตามระเบียบครับ skill ที่1นะครับผมระยะเวลาความหวาดกลัวนะครับลดลงเล็กน้อยแล้วก็ skill ที่3นะครับความเสียหายแก่ monster จาก 185% ลดเหลือ 160% ครับฟาร์มช้าลงนิดนึงครับแต่โดยรวมแล้วยังเล่นได้นะครับฟิดโดสติ๊กวลาดิเมียร์นะครับผมตอนนี้ค่อนข้างที่จะเก่งมากๆใน rank นะครับดังนั้นก็มีการ nerf ลงไปตามระเบียบครับ skill ที่1นะครับผมความเสียหายต้นลดลง 10 หน่วยทุกเลเวลครับแต่ว่าในส่วนของพลังเวทที่บวกยังคงเท่าเดิมนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าตัวของ skill ที่1นะครับผมได้ตัวของ Crimson Dash นะครับผมหรือว่าเป็นตัวของหลอดเต็มเนี่ยการสร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะครับผมจาก 85% จะลดเหลือแค่ 75%ครับแล้วก็ skill ที่2นะครับความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นจาก 35% ลดเหลือ 17.5%ครับและตัวสุดท้ายนะครับผมที่มีการ nerf นะครับนั่นก็คือตัวของนีล่าครับผู้นามองนะครับว่าตอนนี้นีล่าป่าค่อนข้างที่จะเก่งมากนะครับเพราะว่าใช้ skill 1ฟาดฟาดฟาดปุ๊บหนึ่งหายหมดเลยนะครับดังนั้นจะมีการ nerf นะครับผมในตัวของนีล่าป่าครับ skill ที่1นะครับผมความเสียหายแก่ monster จาก 60% ลดเหลือแค่ 25% ครับฟาร์มยากขึ้นเลยแหละครับต่อไปนะครับเป็นการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับผมใน patch นี้นะเริ่มต้นที่ตัวของเจสก่อนเลยครับเจสนะครับผู้พัฒนามองว่าในตัวของเลนบนนะครับหรือว่าตัวของเลนบารอนเนี่ยมันยังไม่เก่งพอนะฮะดังนั้นจึงมีการทำให้ตัวของเจสนั้นมีความเก่งมากขึ้น แต่ว่าก็มีการปรับปรุงในตัวด้วยนั่นเองนะข่าวสถานะพื้นฐานครับพลังโจมตีพื้นฐานจาก 54 เพิ่มขึ้นเป็น 58 ครับแล้วก็พลังชีวิตต่อเลเวลครับจาก 105 หน่วยเพิ่มขึ้นเป็น 112 หน่วยครับแล้วก็ตัวของ skill ที่1นะครับมี 2 ร่างก็คือ To the Sky หรือว่าร่างคอนนะครับในส่วนของ damage เนี่ยมีการเพิ่มขึ้นอีก 10 หน่วยทุกเลเวลครับแล้วก็ตัวของโบนัสจากปกติ 130%เพิ่มขึ้นเป็น 140%ครับแต่ว่าความเสียหายแก่ monster สัตว์ป่านะครับผมก็จะลดลงเหลือแค่ 50%เท่านั้นครับแล้วก็ในร่างของ Mercury Hammer นะครับผมหรือว่า Shock Blast หรือว่าร่างปืนเนี่ยก็มีการเพิ่ม damage นะครับผมในส่วนของโบนัสพลังโจมตีนะฮะจากปกติ 130%เพิ่มขึ้นเป็น 140%ครับแต่ว่าความเสียหายแก่ monster ก็เหลือแค่ 50%นั่นเองครับเอาง่ายๆก็คือทำให้เจสเนี่ยไปเล่นป่าได้ยากมากขึ้น แล้วก็อยู่ในเลนได้เก่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับดังนั้นใครที่เล่นเจสเลนอยู่แล้วเก่งแน่นอนครับต่อไปนะครับเป็นตัวของลูเซียนครับลูเซียนนะครับผมเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผู้พัฒนามองว่าช่วงหลังๆนี้อาจจะยังไม่เก่งมากขนาดนั้นนะครับก็จะช่วยให้เก่งมากยิ่งขึ้นในช่วงท้ายเกมแต่ว่าต้นเกมเนี่ยก็จะไม่ได้มีการเพิ่มอะไรมากมายนะค่าสถานะพื้นฐานครับการเติบโตของพลังโจมตีนะครับจาก 3 หน่วยเพิ่มขึ้นเป็น 4 หน่วยครับแล้วก็ skill ที่1นะครับผมความเสียหายในช่วงต้นยังคงเท่าเดิมนะครับแล้วก็มีการปรับลดลงเล็กน้อย แต่ว่าช่วงท้ายเนี่ยมีการเพิ่ม damage ขึ้นมานิดหน่อยนะครับในส่วนของโบนัสเนี่ยก็มีการเพิ่มอีกจาก 60 80 100 120%เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 65 85 105 แล้วก็ 125%ของพลังโจมตีนะครับเรียกได้เลยว่าช่วงกลางถึงท้ายเกมลูเซียนจะเก่งมากยิ่งขึ้นในการใช้ตัวของ Piercing Light หรือ skill ที่ 1 นั่นเองครับต่อไปเป็นตัวของโซน่านะครับโซน่านะครับตอนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับแต่ว่าก็ต้องมีการปรับให้เข้านะครับถ้าเกิดว่าเรา nerf เกินไปเนี่ยก็อาจจะเล่นไม่ได้นะครับดังนั้นก็มีการให้เก่งขึ้นแล้วก็ปรับลดลงเล็กน้อยนั่นเองนะ skill passive นะครับการลด cooldown ของ skill พื้นฐานนะครับจากปกติ 2%ถึง 30%เนี่ยกลายเป็น 2%ถึง 20%ครับแล้วก็ skill ที่2นะครับการฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ยมีการเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับผมแต่ว่าในส่วนของพลังเวทยังคงเท่าเดิมนะแล้วก็โล่ป้องกันนะครับผมมีการเพิ่มขึ้นในช่วงแรกแต่ลดลงในช่วงท้ายนะครับแล้วก็ skill ultimate นะครับผม effect aura ที่ได้รับในการเสริมพลังติดตัวนะครับผมจากปกติ 30%ลดเหลือ 20%ครับแล้วก็ความเสียหายของคลื่นเสียงแต่ละลูกนะครับก็มีการลด damage ลงไปครับแต่ว่าในส่วนของการบวกพลังเวทยังคงเท่าเดิมนะแล้วก็ในส่วนของ slow นะครับมีการลดลง 10%ในทุกเลเวลเลยล่ะครับเรียกเลยว่าโซน่าเนี่ยในช่วงประมาณกลางๆท้ายๆเนี่ยก็จะสามารถ heal ได้เยอะขึ้นนะครับผมแต่ว่าก็ต้องแลกด้วยการที่ลด cooldown ของ skill พื้นฐานเนี่ยมันน้อยลงไปแล้วก็ skill ultimate เนี่ยก็โดน nerf ลงไปนิดนึงเลยล่ะครับแต่ยังเล่นได้นะครับโอเรนาผู้นานะครับมองว่าโอเรนานะครับผมค่อนข้างที่จะสร้างความเสียหายได้มากเกินไปนะครับดังนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมให้สามารถสู้กับโอเรนาได้มากยิ่งขึ้นนะค่าสถานะพื้นฐานครับพลังชีวิตต่อเลเวลครับจาก 115 หน่วยเหลือแค่ 104 หน่วยครับแล้วก็สกิล passive นะครับโบนัสความเสียหายเวทในการโจมตีจากปกติ 10 หน่วยเนี่ยลดเหลือแค่ 5 หน่วยนะครับแต่ว่าในส่วนอื่นยังคงเหมือนเดิมนะครับแล้วก็สกิล ultimate นะครับผมความเสียหายนะครับมีการปรับ damage ให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นอีก 50 หน่วยเลยล่ะครับแล้วก็ในส่วนของพลังเวทเนี่ยจาก 74% บวกเพิ่มขึ้นเป็น 75% เลยล่ะครับเรียกได้เลยว่าจะโจมตีพื้นฐานได้เบาลงนะครับผมเลือดก็น้อยลงแต่ว่า ultimate เนี่ยจะแรงขึ้นนั่นเองนะต่อไปนะครับผมนั่นคือตัวของ Thresh ครับตอนนี้นะครับผม Thresh นั้นพูดตรงๆว่าเอาง่ายๆเลยนะครับสกิลหนึ่งนะฮะไม่จำเป็นนะครับผมที่จะต้องหันไปที่ทางที่ hook แล้วนะครับผมหันไปทางไหนก็ตามเนี่ยก็สามารถ hook ไปเนี่ยโดยที่ไม่ต้องหันไปแล้วนะครับนั่นก็คือจะ hook เหมือนในเวอร์ชันของ PC นั่นเองนะดังนั้นใครที่เป็น main Thresh เตรียมยิ้มได้เลยครับต่อไปเป็นเคนนะครับผมเคนมีการปรับปรุงในส่วนของสกิล ultimate นะครับผมให้มีความเก่งกาจมากยิ่งขึ้นในร่าง Darkin หรือว่าร่างสีแดงนะครับเพราะปกติเนี่ยเวลาถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเข้าไปสิงร่างศัตรูแล้วเราไม่ได้โดดออกมาแล้วศัตรูตายก่อนนะครับผมจะทำให้ตัวของการ heal หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันจะไม่มีผลเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าตัวของเคนนะครับผมทำการเข้าไปสิงในร่างแล้ว แล้วตัวของศัตรูเนี่ยโดนสังหารไปก่อนนะครับตัวของเคนร่างแดงนะครับผมจะยังได้รับเอฟเฟกต์ heal อยู่เหมือนเดิมนะครับดังนั้นก็ยังคงได้ดูดเลือดแม้ว่าศัตรูจะตายนั่นเองนะต่อไปนะครับผมเป็นตัวของกาเรนครับกาเรนนี่ง่ายดายมากครับก็คือสกิล ultimate ครับอย่างตัวของ Damascene Justice นะครับถ้าเกิดว่าเราทำการร่ายใส่เป้าหมายแล้วครับถ้าเกิดว่าเป้าหมายนะครับผมตายก่อน ถ้าเกิดว่าเป้าหมายนั้นเดินออกจากระยะก่อน หรือว่าไม่ตกเป็นเป้าหมายกดใช้งานซอนยงซอนย่าอะไรแบบนี้ หรือว่าตัวของ Guardian Angel ขึ้นมาเนี่ยจะทำให้ตัวของกาเรนนะครับสามารถใช้สกิลตัว ultimate ได้อีกหนึ่งครั้งนะครับผมภายในระยะ5วินาทีครับก็คือถ้าเกิดว่าใส่ศัตรูแล้วศัตรูตายไปก่อนเนี่ยหรือว่าอะไรก็ตามตามนี้นะครับก็คือ ulti จะ cooldown 5วินั่นเองนะต่อไปนะครับผมเป็นดาเรียสตัวท้ายที่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะครับซึ่งดาเรียสเนี่ยก็เป็นเหมือนกันกับตัวของกาเรนเลยครับก็คือถ้าเกิดว่าสับไปแล้วเนี่ยศัตรูนะครับผมตายก่อน หรือว่ามีการกดซอนย่าอะไรแบบนี้นะครับก็จะทำการ re สกิลนี้กลับคืนมานะครับ cooldown 5 วินาทีนั่นเองนะครับและต่อไปนะครับผมเป็นแชมเปี้ยนที่ได้รับการ rework ครับตัวของ Zigg นะครับผมได้รับการ rework ใน patch นี้นะครับผมในวันที่ 4 มกราคมตอน 7 โมงเช้านะครับผมรอติดตามได้เลยนะเริ่มต้นที่ตัวของสกิล passive ก่อนเลยครับมีการเอาความสามารถในการเสริมพลังการโจมตีครั้งถัดไปของ Zigg ออกนะครับผมเป็นการเพิ่มความสามารถใหม่เข้ามาครับความสามารถติดตัวครับความสามารถใหม่นะตั้งแต่วันที่ 4 มกราคมเป็นต้นไปนะครับความสามารถติดตัวทุกสกิลของ Zigg จะสร้างความเสียหาย 15%แก่ป้อมปราการครับแล้วก็ตัวของ Bouncing Bomb นะครับที่จะเสริมสร้างความเสียหายเวทเพิ่มเติมอีก 17 หน่วย บวกด้วย 3 หน่วยต่อเลเวล บวกด้วย 20%ของพลังเวท และสร้างความเสียหาย 20%แก่ป้อมปราการครับเรียกได้เลยว่าแทบทุกสกิลที่ใช้งานสำหรับตัวของ Zigg นะครับจะเน้นไปที่การพังป้อมเป็นหลักแล้วล่ะครับต่อไปนะครับผมเป็นความสามารถของสกิลที่ 2 นะสกิลที่ 2 มีการเพิ่มความสามารถใหม่เข้ามาเยอะครับอันดับแรกนะครับผมเพิ่มตัวของไอคอนแสดงการทำลายป้อม จะปรากฏให้เห็นทั่วแผนที่นะครับถึงแม้ว่าจะติดหมอกอยู่ก็ตามนะครับแล้วก็จะแสดงบทพูดทำลายป้อมนะครับตอนที่สามารถทำลายป้อมได้นะแล้วก็ความสามารถใหม่นะครับนั่นก็คือตัวระเบิดชาร์จนะครับสามารถถูกจุดได้ขณะอยู่ลอยอากาศ คือไม่ต้องรอให้สกิลนี้ถึงพื้นนะครับก็สามารถใช้งานสกิลนี้กลางอากาศได้เลยนะถ้าคุณมือไวพอ แล้วก็สกิล ultimate นะครับผมมีการลบความสามารถที่ตัวของ Mega Inferno Bomb นะครับจะทำ damage ตรงกลางเสียหายได้รุนแรงที่สุดนะครับอันนี้เอาออกไปเลยนะ กลายเป็นว่าตอนนี้นะครับผม Mega Inferno Bomb จะสร้างความเสียหายเวทเท่ากันในทุกระยะที่อยู่ในพื้นที่ของระเบิด ซึ่งจะทำ damage 270 375 แล้วก็ 480 หน่วย บวกด้วย 85%ของพลังเวทนั่นเองนะครับ แล้วก็ความสามารถใหม่นะครับนั่นก็คือตัวของการ Smart Cast หรือว่าเอาง่ายๆคือการกดครั้งเดียวแบบไม่ต้องเล็งนะครับ จะขยายระยะการค้นหาเป้าหมายไปจนสุดระยะของ skill นั่นหมายความว่าเราสามารถกดปุ๊บแล้วระเบิดใส่ศัตรูที่อยู่จำนวนมาก โดยที่เราไม่ต้องเล็งเลยล่ะครับ ต่อไปนะครับผมในส่วนของการเปลี่ยนแปลง gameplay ครับในส่วนนี้นะครับผมก็มีการเปลี่ยนแปลงไอเทมทั้งหมด2ชิ้นด้วยกันนะครับเริ่มต้นที่ชิ้นแรกนั่นก็คือตัวของ Maw of Mortuous ครับตัวของไอเทมชิ้นนี้นะครับผมปกติแล้วเนี่ยจะทำงานจากการโจมตีเท่านั้นครับทำให้ไม่สามารถที่จะตอบโต้พวก mage ได้เลยนะดังนั้นจึงทำการเพิ่มความสามารถให้ตัวของไอเทมนี้ครับ Demon Bane ครับโล่ป้องกันเวทจะทำงานด้วยความเสียหาย 20%จากการโจมตี ตอนนี้เปลี่ยนกลายไปเป็นโล่ป้องกันเวทจะทำงานด้วยความเสียหาย 20%จากการโจมตีปกติ หรือความเสียหายทางกายภาพ 15%จาก skill นั่นเองครับแล้วก็ไอเทมอีกชิ้นหนึ่งครับที่มีการเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือตัวของ Amaran Twin Guard ครับในตัวของไอเทมชิ้นนี้นะครับผมเขาบอกว่าให้ค่าสถานะที่ไม่เพียงพอที่จะทำให้ผู้เล่นนั้นเลือกมาใช้ครับดังนั้นจึงมีการ buff ไอเทมนี้ให้ถึกมากยิ่งขึ้นแล้วก็เก่งมากยิ่งขึ้นครับโดยเริ่มที่ราคานะครับจากปกติ 3,200 เหรียญตอนนี้ลดเหลือแค่ 3,100 เหรียญเท่านั้นครับแล้วก็เกราะนะครับผมจาก 55 หน่วยเพิ่มขึ้นเป็น 60 หน่วยนั่นเองครับต่อไปนะครับผมเป็นในส่วนของ skin นะครับ skin ที่จะเข้ามานะครับผมในวันที่ 1 มกราคมจะมี 2 skin นะครับนั่นก็คือตัวของ Blood Moon Tryndamere นะครับแล้วก็ตัวของ Mystic Heartsteel Yone ครับแล้วก็ที่จะมาต่อไปเป็นตัวของ Hextech Zigg นะครับจะมาในวันที่ 4 มกราคม แล้วก็ตัวของ skin Set Project นะครับจะมาในวันที่ 10 มกราคม จะมีตัวของ Project Pyke Project Varus แล้วก็ตัวของ Project Warwick นั่นเองครับแล้วก็มีการอัปเดต skin ด้วยนะครับตอนนี้นะครับผมตัวของ Jade Dragon Wukong นะครับจะมีการอัปเกรดการตกแต่ง และถูกนำออกจากร้านค้าในวันที่ 29 ธันวาคมตอน 7 โมงเช้านะครับตามเวลาประเทศไทยนะซึ่งจะไปอยู่ในหีบโปรหลังจากนั้นทันทีนะฮะถ้าเกิดว่าเราเลือกซื้อ skin ในราคาก่อนที่ถึงเวลานั้น skin จะถูกอัปเกรดให้โดยอัตโนมัตินั่นเองครับและนี่นะครับผมก็คือข้อมูลทั้งหมดสำหรับ patch 4.4d นะครับเพื่อนๆมีความเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับยังไงนะครับขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift และที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าเพื่อนคิดถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru
ท่านเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ ท่านเพื่อนอยากติดตามข่าวสารเกม League of Legends Wild Rift และติดตามข่าวสารจากช่อง Jinzwaru อย่าลืมกดไลค์เพจ Jinzwaru ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือท่านเพื่อนอยากหาเพื่อนเล่นสังคมเกมดีๆที่รออยู่ในเกม League of Legends Wild Rift ไม่มีแขวนเพื่อนๆก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม WTC Wild Rift Thailand Community Community Wild Rift ดีๆที่ดูแลโดยเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทยลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับและอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru ครูเพื่อจะได้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับช่อง Jinzwaru รวมถึง TikTok Jinzwaru ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับโอเคครับยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า